หน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องมีคนของแล้วไปนอ สูนคิงกันได้บ่ โอละนอ ลาคน
สวัสดีครับพบกับ AC Tractor John Deere สาขาบ้านดุงนะครับวันนี้นะครับเซลล์แป๊ะส่งรถลูกค้านะครับรุ่น 504รุ่น 5050D นะครับ
ลมหนาวพัดมายามใด
50แรงม้าเนาะ
นั่งผิงไฟให้คลายความหนา
นะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับ นี่ครับเวลาก็ 10 โมงนะครับผมตรงนี้นะครับไม่เกินเที่ยงนะครับผม
ว
นะครับ รถ50แรงม้านะครับตรงนี้วันนี้พี่เด่นนะครับมาส่ง รถให้นะครับผมอยู่ด้านบนรถอีก2รุ่นนะครับรุ่นใหญ่55กับ65แรงนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม มาแล้วนะครับวันนี้นะครับส่งรถอยู่ที่อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเซลล์แป๊ะมาส่งนะครับนี่ครับพี่เด่นนะครับรถ50แรงม้านะครับผม 5050D นะครับตัวนี้จะมีเทอร์โบนะครับ ของอาจารย์ฐิติพรนะครับผมตรงนั้นนะครับผม นี่ครับนี่ก็บ้านของอาจารย์นะครับผม ไปอาจารย์ก็ไปนู่นเลยครับผม นี่ครับผม ผาน6นะครับใบ24นะครับ24นิ้ว รถใหญ่มากนะครับนี่ครับอยู่ที่ตำบล ห้วยยางนะครับนี่ครับผม นี่ก็เป็นของอาจารย์นะครับผมที่นะครับเพื่องานเกษียณนะครับเกษียณก็มาทำการเกษตรนะครับอาจารย์ก็ซื้อไว้นะครับ ส่งเป็นรายเดือนก็ได้รายปีก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้า นะครับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับบ้านอาจารย์ นะครับ ของอาจารย์ฐิติพรนะครับ ได้บ่ ได้บ่ บ่ได้เด้ บ่ได้บ่ได้ ต้องเอาออกอีกใบหนึ่ง ต้องเอาออกอีกใบหนึ่งนะ
คือว่าจะเอาหลังคาลงอีกจัก10
มัน
เส้น <laughs> ไปดูแล้วไปดูใน YouTube แล้ว
โอ้ตัดเขาเจ้าตัดลงหมดเลยจังไง
แมนตัดแล้วเขาวักไม้เลย
เชื่อม
สเปรย์ดำแล้วกัน
เขาเจ้าก็เฮ็ดมาใส่ฝรั่งโพดเนาะ
แมน
มันสูง นะครับ
อันนี้สุดเลยมาแบบนี้
อะไรครับ
อันนี้สุดเลยมานี่
สุดแล้วก็คือเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเด้ มันแค่สามารถพับถอดได้
จะลงสัก10 เส้นนะหยิบ
นี่เขาเจ้าจะตัดอยู่นี่แหละปกตินะนั่นยังเชื่อม
เห็นสองขั้นเราดีครับ
ได้
มีแนวเรียนสมอยู่นั่นน่ะเรียน บ่ได้เลยธรรมดา
ถ้าเลื่อนลงได้เวลามันพลิกคว่ำนะครับ
แมน
เขาเจ้าเสีย
จะเอาขึ้น ว่าจะเอาหลังคาตัวนี้เขาจะเอาตัวนี้ขึ้นกับเบิ้งก่อน
โอ้ อ๋อ โอ้อันนี่ก็ติดกระบอกช่วยยกเลยครับอาจารย์
ไหนก็บอกให้ยก
นี่ครับตัวนี้ติดกระบอกช่วยยกเขาก็เลยทำเป็นขอลากตัวนี้ให้นะครับผมตรงนี้
โอเค ครับครับครับ
ขอลากตรงนี้ให้นะครับผม
โอเคครับ
เพราะว่าเราจะติดกระบอกช่วยยก นะครับ เอาเวลา เขาปั่นวิดีโอได้
ต้องเอาออกขอลากเอาออก
หมุนออก แล้วตัว อันนี้เด้กระบอกช่วยยกก็ได้เอาออกบ่
บ่เกี่ยวเอ้ย
แม่นบ่คือหมุนติดกันเลย
บ่น็อตนี่คือ
อ๋อเอาน็อตหมุนออกขอลากดึงออกเนาะอาจารย์
ขอลากนี่ออก
เพราะว่าตัวนี้ขอลากมันสิบ่คือกันกับตัวอันอีกชุดหนึ่งนะครับ
อ๋อแต่
เพราะว่าแม่นเพราะว่าเขาติดกระบอกช่วยยกนะ
อีกต่างหาก อ๋อ
ตัวนี้
นี่ออกอันนี้จับนี่
ครับ
ใจ ลมหนาวพัดมายามใด นั่งผิงไฟให้คลายความหนาว
ถอดตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ แล้วไปขึ้นเรา
ครับ หมุนแค่น็อตตัวนั้นออกนะครับอาจารย์แล้วก็ดึงออก
ออกเลยเนาะสองตัวนี่แล้วน็อตตัวนี้เอาไว้คือเข้าก็ได้
นั่งผิงไฟ
ครับครับ
ครับ
บ่อยากง่ายกับตัวเล็ก แต่ก่อนจะมีสลักแล้วอันบ่แล้วบ่มีสลัก
แมนครับมันเป็นสลักแต่ว่าเขาโตตัวนี้เพิ่มมันก็เลยเป็นตัวยึดเลย
มีกระบอกเคยยก
ใช่นะครับผมตัวนี้ติดกระบอกช่วยยก
ตั้งผานให้ไปเนี่ย
สิไปลองอยู่ใส่มีบ่
พอลองตั้งไง ตั้งก็ให้ยกขึ้นนิดนึงไม่ใช่ไหมไม่ว่า
ใช่ครับแต่ว่า
ลองสอง
อัน แบบนี้ครับอาจารย์คือ มองหน้างานเขาต้องได้ตั้งอีกสมมุติว่าเขาตั้งอยู่แบบนี้แต่ว่าหน้างานเขาไปทดลองมันยังค่อยได้ตั้งดินแต่ละมองมันบ่คือกันเด้
แมนพอเข้าไปก่อน
ครับผมเพราะอันนี้ก็ได้แล้วนี่ตัวนี้
โอเค
นะครับผมตัวนี้
ในระดับหนึ่ง
นะครับผมผ่านหกเข้ากับเชิดหน้าขึ้นจังน้อยนะครับผม อันนี้ ครับ ฮะ
เนี่ยผู้ขับเนี่ยผู้ขับ
<laughs> คนขับรถตัวน่ะ นะครับผมนี่
เกือบบิด
เรืออันนึงเอาออกกับแม่นเลยนะครับผม
เลื่อนตรงไหนวะเนี่ยหลังคาเนี่ยสุดแล้ว
เลื่อนไม่ได้ตาเพราะว่าเวลารถพลิกคว่ำมันสิบ่ทับเฮา ถ้ามันเลื่อนขึ้นลงได้นะ ตัวนี้
ตัดออกก็ได้หรอกโอ้นี่ยกนี่ขึ้นง่ายเดียว ออกสองแผ่นเนี่ย
เห็นอันลูกค้าเนี่ยเอาออกเลยอันนี้ตัวนี้ทั้งทึ่ง
เอาออก3 นิ้ว
นะครับ
เสียงลมพัดใบไม้ตอง
นี่เรามาจอดเขา
ฟังเสียง เสียงลำเสียงแ
นี่ครับ
โอเค
คิดฮอดคำแพ
นี่ที่รอคอยเอา
มาถึงพอดีแม่นบ่อาจารย์ <laughs>
บอกเคยยก
นี่ครับ ไปส่งใส่ต่อ
ทำไง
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 เงินสดทั้งสองเลยมันบ่ที่ลึกแบบ เออพอเห็นพโพดลงอยู่ดิ ไอ้ ว้าว่ะแน่นอนแน่นอนว่ะ แน่นอนอะไร
ถามไปถามมารถผู้ใดเฮาถ้าได้เบิ่งนามสกุลนะ
เออ
เป็นพี่น้องกันกับเฮาบัดนี้
ผู้ใดอัน
แต่ของรถสองคันนี่แหละ
โอ้
เจ้าอยู่ทางบ้านเฮาเนี่ยเขาเจ้าใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มาอยู่พี่เบิ้ง
แต่ว่าบ้านพ่อเขาก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่เลยทำใหญ่ไป
เออ
บ้านแม่เฮาก็บ้านเดียวกันนะพ่อเขา ทางสกุลเดียวกัน
แสดงว่าพี่น้องกันเลย
แม่น เป็นพี่น้องกันบักคักๆ
เออ
ก็เขาเจ้าบ่ฮู้จักเฮาดอก
นามสกุลคือกัน
บ้านเดียวกันเขาจังฮู้จักกัน
เอาครับอาจารย์ยืนก่อนครับเดี๋ยวไปสิสัมภาษณ์ได้บัดนี้
มา
สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับนะครับผมแนะนำตัวนะครับอาจารย์
สวัสดีครับ ครับ ฐิติพรคำพิแสงครับอำเภอกระนวนครับผม
ครับผม ครับผมอาจารย์ชื่อเล่นชื่ออย่างเนาะ
ชื่อม่วนครับ
ครับอาจารย์ม่วนเนาะครับผมเดี๋ยวให้แปลบอกนะครับอัน
ครับ
ชุดอาจารย์ที่ได้โปรโมชั่นนะครับช่วงรถรุ่น50 50D นี่อาจารย์จองไว้ด่วนบ่ครับ
<laughs> จองเจ้ามกรา
<laughs> ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่มกราโปรตอนนั้นเป็นโปรโมชั่นที่ว่าชุดแถมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับมกราครับ ครับผม
แถมอุปกรณ์เนาะครับอาจารย์ตรงนั้นนะครับผม
เตรียมสองแนว
แถม2อย่างคุณได้ครับเพิ่น มาช่วงแถม2แนวนะครับผมตรงนี้นะครับแต่โปรหลังๆมาก็คือรุ่นนี้ก็คือแถมแค่อย่างเดียวนะครับอาจารย์ตอนนั้นคืออาจารย์จองกับโปรโมชั่นพอดีนะครับเพิ่นก็มารับรถในเดือนมีนานะครับผมตรงนี้นะครับผมรถรุ่น50แรงตอนนี้นะครับอาจารย์เอารถเนี่ยไปเฮ็ดงานประเภทใดเนาะครับ
ก็สิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่ล่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าเนาะนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพราะว่าในความตั้งใจเราจะมาเฮ็ดในการเกษตรนะครับอาจารย์ตรงนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์อันพี่น้องเฮาอันเบิ่งคลิปนะครับอาจารย์
ครับกันสนใจนะครับก็ จอห์นดีไอซีแทรกเตอร์ครับรู้สึกว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่สิ
ครับผม
ให้สิ่งดีๆ
ครับผม
หลายๆแน่ว่าจะเป็นเปรียบเทียบแล้วทั้งงวดทั้งของแถมนะครับค่อนข้างที่สิได้ ค่อนข้างที่ได้
ครับอันนี้อาจารย์ออกอยู่ใส่เนาะครับ
หลายก็มูอยู่ดอก ออกอยู่เอซีแทรกเตอร์อยู่กลุ่มว่าครับ
กุมภาวะเนาะ
น้ำเซลแปะครับ
ครับผมโอ้ยสิได้ย้ายไปกุมภาวะได้บัดนี้
แต่ว่าเซลแปะอยู่บ้านดุง แต่ว่าติดต่อน้ำเซลแปะแต่ว่าเอาอยู่กลุ่มว่า
ครับผมแต่ว่าตัวนี้รถอยู่กุมภาวานะครับผมแต่ว่าแป๊ะนี่คืออยู่ที่สาขาอำเภอบ้านดุงเนาะ
ครับ ครับ
นะครับไกลซ้ำใดเพิ่นก็มาออกเพิ่นว่าเพราะว่าเห็น
ติดต่อกันทางโทรศัพท์บ่ได้เห็นรถบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยมีแต่
อยู่ใน ทาง นะครับบานี้อาจารย์นี่คือเข้าไปเองบ่หรือทางแป๊ะออกมาเก็บเอกสารให้เตรียมเอกสาร
โอนเงินเลย มีแต่แปะมาจัดการให้บททุนแนวครับ
โอเคนะครับนี่
บ่ได้ไปเห็นรถบ่ได้ไปยังจะโทรศัพท์บอก
โทรศัพท์เอาสั่งมาเลย
มาส่งเลย ครับผมสั่งปัด
เขาเอิ้นว่าสั่ง
เคอรี่
<laughs> สั่งออนไลน์เนาะดูที่ออนไลน์นะครับผมตรงนี้นะครับผมถือว่ารถก็ใหญ่เนาะครับอาจารย์ตรงนี้
สั่งออนไลน์ผ่านเคอรี่ ครับ โอเคครับ
ครับผมโอเคครับเอาโอเคครับอาจารย์ แนวใดดีๆก็บอกอันพี่น้องเขาเนาะครับอาจารย์ นะครับผม
ถ้าสนใจแทรกเตอร์ก็แนะนำนะครับของเอซี่ค่อนข้างที่ให้โปรโมชั่นได้ถือใจของมูแน่นอนอยู่
<laughs> หน่อยหนึ่ง
<laughs> อันนี้เนาะเอา
โอเคครับ
พี่สุดองฟังครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนี่ครับผมนี่เสียงอาจารย์มวลนะครับผมอยู่ที่กระนวนนะครับผมเพิ่นก็เอาผ่าน6นะครับรถเพิ่น
สวัสดีครับ
นะครับผ่านก็ ถ้าลูกค้าจะเอาผ่าน5ก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่ารถที่อาจารย์เพิ่นออกช่วงจองกับโปรโมชั่นนะครับช่วงที่ว่าแถมด้านหน้าแล้วก็ผ่านเนาะนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเลือกนะครับจะรับรถในช่วง เดือนนี้ได้นะครับมีนานะครับผมประมาณ 2-3 เดือนนะครับตรงนี้เราก็สามารถจองได้เด้อนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไกลไกล ห่มผ้าผืนใหญ่ ได้